ภาษาญี่ปุ่นง่ายๆสไตล์นักท่องเที่ยวใครที่กำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นจำและนำไปใช้ได้เลยสวัสดีตอนเช้าสวัสดีคุณบังวะ สวัสดีตอนเย็นおやすみなさいราตรีสวัสดิさようならลาก่อนはじめましてยินดีที่ได้รู้จัก ありがとうございます。ごめんなさい。ーー大丈夫です。東京スカイトリーはどこですか ต京เกียวสกายทรีอยู่ที่ไหนとても近いです。10分のところあります。ไกลมากจากที่นี่ใช้เวลา10นาที。おすすめは何ですか。มีอะไรแนะนำบ้าง。これお願いします。ขอสั่งอันนี้。 おいしいですアロイお会計をお願いしますこれはいくらですかこれは何ですか นี่คืออะไรあなたは英語を話せますかคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม財布ยなくしてしまいましたฉันทำกระเป๋าตังหาย道に迷いましたฉันหลงทาง Thank you for watching my video. Please subscribe my channel.